สวัสดี
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี อ่า อุ้มบุญ
เอา
มาให้มาถ่ายรูปใกล้ๆกับมึงหรอ เข้ามาเหรอ เข้ามา
แม่สำลีนะคะ มาถึงแล้วจากเยอรมัน
ดูมี
ว่าจะมาหาเจ็ดสี่เจ็ดสี่กับบ่เห็น เจ็ดสี่ไปงุ่มป่าบ่เจ็ดสี่นี่
เพื่อนอ่อนเพิ่นบอกมา
เพิ่นหอนเพิ่นบอกมา
เอาตังมาเอาตังมาก่อน
ตังตังตังทำงานแล้ว
พี่ดันไปหา
ตัง ลุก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  ลุกก่อนมาก่อนมาก่อนออกมาออกมา ออกเดี๋ยวบ่ ถอยไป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  ทำงานก่อนทำงานก่อนตัง
ตังไหม
อ่ะ
ให้อุ้มเดินตาม
เออ
เอา
เดี๋ยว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 น้องน้องช้างเดินตาม
ถอยถอยถอย
พาไปเลยครับพาตังไปเลย
ถอย
ตังไปมา
ตัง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 
มา
ไปแล้ว <laughs> นี่มาหอดบ้านอุ้มแล้ว <laughs> มาถึงบ้านอุ้มแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าจุงมีตังก็จะได้อุ้มด้วย <laughs>
จอดจอดจอดครับจอดจอดเออจอด ไปไป
โมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์
มาใกล้ๆครับ แม่มาใกล้ๆ
ก็อยากถ่ายรูปติ <laughs> ถึงบ้านอุ้มแล้วนะคะ ถ้าถึงบ้านอุ้มก็ต้องได้จูงมีตั้ง <laughs> ไปเลย รับนักท่องเที่ยวนี่คุณนายทำงานดีนะคะ รับแขกดีมากเลยคุณนาย <laughs> ตุ้ยหนุ่ยตุ้ยหนุ่ย อย่างน้ำกลุ่นคุณนาย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ <laughs>
ดูไหมล่ะคะ
ดู
อีกนิดเดียว
เออเอา
ไป
ดูมากมาก
<laughs> เอาบอกใช่ได้อยู่ติ <laughs> เออเขาล่มก่อนร้อนร้อน
เอาถ่ายเลยถ่ายรูปเลยเร็ว
มามาถ่ายรูปมา เอาสิพ่อมาสิคุณนายมาสิ
ถ่ายได้ค่ะถ่ายเลย
เอา
คุณนายไปอยู่ฝั่งนู้น
เอานั่ง นั่งลงนั่งลง นั่งลง
เอาอย่าทับตังด้วยลูก
นั่งลง นั่งลง
นั่งบ่ล่ะ
นั่ง
นั่งลง
สิมาเบียดตะตังอยู่
นั่งลง
เอานั่งลงลูก
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
จะทับตังดิลูก
นั่ง นั่งลง
นั่งบนไหล
นั่งบ่ได้ตังอยู่ทางพี่กิน
นั่งลง
อย่า
นั่งลงนั่งลง
เออนั่งลงนั่งลงนั่งลง action สวย
ทับตังมา ทับตังมา
นั่งลง นั่งลง
ย่า
ๆเออ
เอาแม่มา เอา
<laughs> นั่งยากเนาะคนอ้วนนั่งยาก
บนสูงบน
ใหญ่
<laughs> ใหญ่แห้ง
วัตถุจริงเลย
บน
ตัวจริงใหญ่แห้ง
ใหญ่อีหลี
เออ
ใหญ่กว่าในคลิปอีก
น้อยใหญ่คักอีหลี ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่ะลูกอ่ะ
<laughs>
อ่ะคักทำงาน อ่ะคักทำงานอ่ะลูกอ่ะ
อ่ะเก็บติ๊บเลยเก็บติ๊บ
เก็บที่ค่ะเก็บที่เก็บ
เดี๋ยวนะเก็บ เก็บ
เก็บพริกเก็บพริก
เก็บบน
<laughs>
จ้า
อ่า
เดี๋ยวมามาเฮ้ยเฮ้ยบน
ให้พ่อไป
อืม
เออเก็บบน
อืม
พี่พี่เทา ทูทู
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาเยี่ยมมาหา
เสียง เสียง เสียง
โอ้ยเสียงแม่
เสียงเร็ว จ้า
อ่า
กลับแล้วได้ไหมคะ
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆที่มาแวะมาหาสาวอุ้ม
ค่ะกลับแล้วไป
ขอบคุณมากครับ
เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
มาได้ดนละติมาแตาอันเยอรมัน
มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อ๋อ
พี่สาวมาแต่นอร์เวย์
โอ้อยู่คนละหม่องจ้า
ไปไปไปส่งขึ้นรถส่งขึ้นรถ
<laughs>
เอาบายบายเลยบายบนบน
บนบนบายบาย
บน บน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 
<laughs> เดินทางปลอดภัยค่ะ
อาบน้ำ
เดี๋ยวพุ่นไปก่อน ก็อาบกอกพุ่นไป
อะไรแห้ง
แม่สำลีนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่แวะมาหาสาวอุ้ม รี นี่แหละได้ได้ได้รับได้รับแขก เออ ได้รับแขก จมอหย่างน้อเพิ่นหน่อย อาบน้ำอาบน้ำเย็นเย็นจักหน่อย ตั้งตั้ง แม่แม่ที่อยากมาเที่ยวมาหาน้องๆก็ได้นะคะ แต่ว่านี่เพิ่นมาย่ามแดดพูดเลยห่อนจักหน่อย มายามกะเว้นกะสิห่อนแน่จักหน่อย มาพี่มาพี่
ไปเฮา มาเร็วไปหาปลา
<laughs> ไปอย่าอุดจักไปหาตะป่าเฮ้ย
เออไปแล้วตื่นแล้ว เออ อยากกินน้ำบ่
อากาศร้อนหลายพี่น้องเลย เพิ่นเป็นคนสุรินทร์เพิ่นว่า
โอ้ย <coughs> ยังได้แฟนเออยังหยุดเศร้าเศร้า
เออเพิ่นไปอันย้ายไปอยู่ฉะเชิงเทรา
เฮ้ย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาหาสาวอุ้ม
คุณแม่ทำดีมากนะครับ
อืม ไปเดินทางปลอดภัยค่ะ กลับบ้านก็เดินทางปลอดภัย
ฮะ นี่สิกลับเลยสิ
บ่เพิ่นก็จะไปเที่ยวก่อนนั่นล่ะ
หาพี่บัวบ้า
เย็นบ่เย็นบ่
ที่กำลังมาหอ
ฮะ เย็นบ่
ฮะ
เพิ่นเพิ่นหูหมองซ้ำนะ เขามาจอดเองเลย
เฮ้ย
<laughs> ก็เขามาหูฮอดหน้าบ้าน เพราะว่าน้องไอ้อันเฮ็ดอันนั้นให้เด้ปักหมุดไว้ปักหมุดบ้านอุ้มบุญก็มาถึงเลยฮอดเลย
เดี๋ยว มา
ปักหมุดก็ฮอดเลยบ้านอุ้มบุญบ่ได้ยาก
โอ้เด็กชั่นโลเคชั่น
อืม
เฮ้ย
แซ่บแซ่บ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่สำลีและก็ ก็มากันหลายคนก็ขอบคุณหลายๆที่แวะมาหาสาวอุ้มนะคะ เดี๋ยวนะคะก็ขออนุญาต ปิดคลิปก่อนนะคะ
ครับ
ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ